สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาแนะนำวิธีการแทรกรูปเข้าไปในรูปร่างนะคะว่าเมื่อแทรกเข้าไปแล้วนะคะ รูปที่ แทรกเข้าไปนั้นจะอ่ามันจะมีอาจจะมีการพลิกหรือมีการเอียงได้นะคะ ซึ่งรูปร่างที่ทำมาแล้วนั้นเหมาะสมกับหน้าปกแล้วอย่างตัวอย่างที่เห็นนี่คือรูปร่างนะคะ จะเป็นรูปร่างของสี่เหลี่ยมแล้วก็มนๆนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะเปลี่ยนรูปให้เข้าไปอยู่ในรูปแทนที่รูปของต้นฉบับอย่างไรมาดูกันเลยนะคะ วิธีการก็คือให้คลิกไปที่รูปภาพรูปร่างสี่เหลี่ยมที่เราจะแก้ไขรูปภาพนะคะนี่นะคะคลิกเมื่อคลิกแล้วก็จะมีจุดขาวๆเนี่ยค่ะอยู่ที่มุมแล้วก็อยู่ที่จุดกึ่งกลางนะคะ เราจะเห็นว่าจุดพลิกของเขาเนี่ยจะอยู่ เอียงมาทางฝั่งขวา แสดงว่ารูปของเราเนี่ยมันเคยเอียงมาก่อนนะคะ ก็ลองดูว่าเมื่อเราเทรูปลงไปแล้ว รูปเราจะเอียงหรือไม่ เมื่อคลิกแบบนี้ได้เสร็จแล้วนะคะ ให้ไปที่รูปแบบรูปร่างนะคะ ดูตามเลยค่ะ รูปแบบรูปร่างมันจะมีรูปแบบรูปภาพ กับรูปแบบรูปร่างให้เลือกรูปแบบรูปร่างนะคะ เมื่อเลือกรูปแบบรูปร่างแล้วก็จะเกิดเมนูที่จะให้เรากระทำได้กับรูปร่างนี้ ให้ไปที่เติมสีรูปร่างค่ะ นี่เติมสีรูปรูปร่างนะคะ คลิกเลือกเลยค่ะ จากเดิมเราเคยจะเติมสีใช่ไหมคะ เราก็มาเติมรูปร่างด้วยรูปภาพบ้าง เหมือนกับเราเทรูปภาพลงไปในรูปร่างนั้นนะคะนะคะนี่มาที่รูปภาพ จากนั้นก็ไปที่ไฟล์ค่ะ ไฟล์รูปที่เรามีอยู่นะคะ ว่าเราจะเอารูปไหนใส่เข้าไปนะคะ อันนี้ก็ลองดูว่าจะเอารูปไหนนะคะ อย่างเช่นที่พุทธได้มีรูปไว้แล้วนะคะ รูปเดียว เก็บไว้เพื่อที่จะทำอ่าสมมติเอารูปนี้นะคะ รูปนี้รูปไหนดีเอารูปนี้ดีกว่า เอารูปนี้นะคะกดแทรกเข้าไปค่ะ เห็นไหมคะ เมื่อกดแทรกมาปั๊บรูปเราจะเอียงนะคะ เมื่อรูปเราเอียงเนี่ย ถ้าเรามาทำอย่างนี้เอาจะพลิกยังไงได้ไม่ได้นะคะ เพราะว่ารูปร่างที่เขาจัดกระทำมาเนี่ยมันโอเคแล้วมันเป๊ะแล้ว จะทำยังไงให้รูปมันตั้งตรงนะคะ ไม่หมุนไปตามรูปร่างมีวิธีค่ะ ถ้าใครที่ cursor ไม่ไม่เป็นแบบจุดแบบนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมคือกลับมาคลิกใหม่นะคะเอาใหม่ก็ได้ค่ะกลับมาคลิกนะคะ เสร็จแล้วก็ไปที่ ตรงนี้นะคะที่มันเป็นลูกศรชี้ลงมุมขวาตรงเติมสีรูปร่างเมื่อกี้นะคะเนี่ยตรงนี้ค่ะ คลิกเลยนะคะ พอคลิกแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นหน้าต่างมาให้นะคะ ว่าเราจะทำอะไรกับมัน ให้ไปตรงที่ถังสีนะคะ ตรงนี้ตัวเลือกรูปร่างถังสีนะคะ ไปคำว่าเติม นะคะ ไปคำว่าเติมแล้วจากนั้นเลื่อนเลื่อนข้อมูลไม่ต้องไปทำอะไรกับมันนะคะ เลื่อนแถบเมนูเนี่ยค่ะลงมานะคะ แล้วมันจะมีเครื่องหมายถูกตรงหมุนไปกับรูปร่างให้เราติ๊กออก เมื่อเราคลิกออกเห็นไหมคะ รูปเราก็จะตั้งตรงนี่นะคะ ได้แล้วเรียบร้อยนะคะอ่ะต่อไปรูปที่สองบ้างลองฝึกนะคะ คลิกที่รูปร่างสี่เหลี่ยมที่เราต้องการเทรูปลงไป ไปที่รูปแบบรูปร่างค่ะ ไปที่เติมสีรูปร่างนะคะ ไปที่เติมสีรูปร่าง แล้วก็ไปที่ รูปภาพนะคะ แล้วก็ไปเติมรูปภาพที่เราต้องการให้มันเป็นรูปภาพที่เราต้องการนะคะ จะเอารูปภาพไหนก็ได้นะคะ คุณครูที่เราเลือกไว้ในไฟล์แล้วนะคะ อย่างเช่นเราก็เอารูป เอารูปนี้ก็ได้นะคะ ใส่เข้าไป เห็นไหมคะ มันก็จะหมุนไปตามรูปร่าง เสร็จแล้วทำยังไง ฝึกอีกรอบหนึ่งค่ะ ให้ คลิกที่รูปร่างนั้นเหมือนเดิม ให้มี จุดวงกลมนะคะ เป็น รูปวงกลมขาวๆเนี่ยนะคะ ให้มีให้มีรอบรูปร่างนั้นเลยนะคะ แล้วไปที่ลูกศรที่มันชี้ลงตรงมุมตรงนี้ค่ะ ชี้ปั๊บมันจะขึ้นเป็นแบบแถบสีเทาให้นะคะ คลิกแล้วจะมีเมนูขึ้นทางขวา ไปที่ถังสี ไปที่ถังสีนะคะ ถังสีคือการเติม เลื่อนนะคะ เลื่อนเมนูมาด้านล่าง มันจะมีเครื่องหมายถูกว่าหมุนไปกับรูปร่าง เราคลิกหนึ่งครั้ง เครื่องหมายถูกนั้นก็จะออกไป แล้วรูปเราก็จะกลับมาได้เหมือนเดิม นี่ตรงตั้งตรงได้สวยงามเหมือนเดิมนะคะ อันนี้คุณครูอยากเปลี่ยนแถบสี เส้นกรอบรูปร่างก็เปลี่ยนได้เลยนะคะ เป็นสีแดง สีชมพู สีเหลือง หรือ สีอะไรได้ตามที่คุณครูต้องการได้หมดนะคะ นี่นะคะ นี่ก็ได้แล้วนะคะ จากนั้นก็สามารถที่จะใช้รูปใดๆก็ได้ที่จะมาแก้ไขลงในรูปร่าง เพื่อไม่ให้รูปนั้นหมุนไปกับรูปร่างนั่นเองนะคะ คลิปนี้นะคะ หวังว่าคุณครูเนี่ยจะสามารถที่จะนำไปใช้ในการแก้ไขปกนะคะ ปกรายงานหรือปกอะไรก็ได้ที่คุณครูได้แบบต้นฉบับมาที่ค่อนข้างมาดีแล้วนะคะ ต้องการเปลี่ยนแค่รูปก็นำไปใช้ประโยชน์ได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ ขอแนะนำเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ